สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา อ่า เปลี่ยนแบตเตอรี่ตาชั่งดิจิตอลนะครับ ใครที่ว่า ไฟไม่ขึ้นนะครับ ก็ลองมาเช็คแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแบตเตอรี่กับมีถ่านนะครับ ถ่านก้อนใหญ่นะครับ ใส่สามก้อนนะ แต่ว่ามันจะกินไฟนะครับ ใช้แบตเตอรี่ดีกว่า นี้เราก็มาถอดน็อตก่อนนะ แล้วก็เปิดฝาครอบนะครับ เปิดฝาครอบเสร็จแล้วก็ดึงสายแพรออกนะครับ ดึงสายแพรของตาชั่งด้านบนออก วางไว้นะครับ อันนี้ผมได้แกะมาแล้วนะ ก็จะมีสายสองเส้นนะ สีแดงกับสีดำนะครับ แบตเตอรี่ลูกเก่าผมแกะทิ้งไปแล้วนะ เพราะว่าแบตมันหมด อันนี้ผมสั่งมาใหม่จาก Shopee นะครับ หาไม่ยากเลยนะ เดี๋ยวนี้ซื้ออะไรก็ไปซื้อในแอปส้มได้นะครับ ก็ได้แบตลูกใหม่มา อันนี้ร้อยกว่าบาทนะ ถูกนะ ถูกมาก แล้วก็สอดสายมาทางนี้เลย เราก็จะมาใส่ขั้ว ขั้วบวกก่อนนะครับ สีส้มนะครับ สีแดงน่ะ ใส่ขั้วบวกก่อน ใครจะบัดกรีก็ได้นะ แต่ของผม ผมไม่บัดกรีนะ ผมขี้เกียจ เสียบเข้าไปแล้วก็พันๆไว้เลย แล้วก็ใส่สีดำนะ ใส่สีดำก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็เสียบเข้าไป พันๆไว้ ครับ แล้วก็วางไว้ จริงๆเขาให้ไอ้ลูกเก่ามันจะมีกาวสองหน้านะ แต่ว่าผมไม่ใส่หรอกมันแน่น นี่ก็จะมีตัวล็อกนะ ไขล็อกไว้ก็อยู่แล้วครับ อันเนี้ย ไว้รอบหน้า แบตลูกนึงรู้สึกว่าจะอยู่ได้ประมาณเกือบปีอ่ะ เกือบปีเลยแหละ เพราะว่าตาชั่งตัวนี้มันจะมีตัวจ่ายกระแสไฟให้ไปที่แบตอีกหกโวลต์นะครับ แต่คือผม ผมลองไม่ใช้แบตแล้วต่อตรงมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะ เพราะมันจ่ายไฟแค่หกโวลต์ เพราะว่าตาชั่งรุ่นนี้มันต้องจ่ายไฟสิบสองโวลต์นะครับ มาจากแบตเตอรี่นะ ก็ใส่เข้าไปเลย นี่ก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ อ่า ขันน็อตให้แน่น เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาเราก็มาประกอบนะ เอาใส่แพด้านบนนะครับ เสียบเข้าไปที่เดิมนะ ก็ดูให้มันตรงนะครับ ว่ามันใส่ยังไง แต่ช่างตัวนี้ผมแกะมาสองรอบละ ผมก็ว่าจะเอายังไงดีนะ ตอนแรกก็มันมันใช้ไม่ได้เนาะ มันจะดังติดติดติด เราก็ไปซื้อถ่านมาใส่นะ ถ่านก้อนใหญ่ก็ใช้ได้แค่ ถ่านอะซื้อมา ร้อยกว่าบาทนะ สี่ก้อน ใช้ได้แค่ เดือนกว่าๆครับ ก็หมดแล้วไม่คุ้ม เราเอาเป็นแบตเตอรี่ดีกว่า ถ้าใครยังใช้ตาชั่งตัวนี้อยู่นะ ซ่อมง่าย ซ่อมง่ายมากเลย ก็ใส่น็อตเข้าไปนะ ใส่ครบสี่ตัวเลยนะครับ คลิปนี้จะนานหน่อยนะ ผม ผมไม่ได้ตัดเลยนะ ก็ใส่ถ่าน อันนี้ก็เผื่อเอาไว้ไว้สำรองนะครับ ใส่ถ่านเก็บไว้ โอเค แล้วก็ เอาพลาสติกเก่าคลุมไว้นะครับ ไม่ ไม่เอาออก เอากัน <laughs> กันฝุ่น เผื่อมันจะเป็นสนิมนะ นี่เราก็ใส่ฝาลงไปนะครับ อ่า เรามาเทสกัน นี้ถ้าเราดัน ดัน อันนี้มันอยู่ตรงกลางนะ เราดันไปข้างหลัง ดันไปข้างหลังนี่จะเป็นระบบถ่านนะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นระบบถ่าน ถ้าดัน ดันมา ดันมาตรงกลางก็เป็น อ่า ไม่จ่ายไฟนะ แล้วก็ดัน ดันมาข้างหน้า ดันข้าง ข้างหน้าก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เนี่ย นิ่งเลย นี่ไฟแรง ถ้าแบตหมดมันจะดังติ๊ด ติ๊ด ติ๊ด แล้วก็ถ้าหมด หมดไปเลย